สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วพี่น้อง วันพฤหัส วันนี้ยายต้อยทำเวียกทำงาน แจ่วบองเด้อพี่น้อง บ่สงวนลิขสิทธิ์นำการใส่เด้นี่ โอ้ย ลูกแมวนี่นายแท้เนาะ แจ่วบองซื้อเขามาปรุงใหม่เวฟเรียบร้อย ข้าวจี่ค่ะ ข้าวจี่ ข้าวจี่ทอดค่ะ ร้อนๆค่ะ ยายหลานกินอยู่ข้างใน ยายกินอยู่ข้างนอกกับแมว ลูกขา ลูกแมว โอ้ย ลูกแมวก็ได้ มาโซ้ยนำกันเลยค่ะ ข้าวจี่กับแจ่วบองเฮาค่ะพี่น้อง โอ้ย แมวเอ้ยแมว ใส่ไข่ค่ะ จี้แบบ จี้แบบทอด เจ็บแขวไหม เจ็บแขวจังหมู่บ้านนะ มายุ่งกับยาย ลูกกินไม่ได้ จำ จำเจียว เลี้ยงแมว ถูบ้านมือหนึ่งหาเที่ยกับบ่คำ โอ้ยแขนข้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่ลูก จำแจว ลูก ไม่เอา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  ดีออ อืมเห็นไหม อืม นายลูกแล้ว ร้านไปเศร้ากวนแล้วพันแม่นแมวพันในพี่น้องเออ ไปกินหัวอาหารลูกไป อืม เดี๋ยวยายให้ขูดนะ ทำความสะอาดเองไป อืม